ใช้มีดไหนหนอง เป็นไงบ้าง
อร่อยไหมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก็เมื่อคืนนี้หลานมานอนด้วยเนาะ ยายก็ขี้เกียจทำกับข้าวค่ะ วันนี้ก็เลยชวนหลานมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน ชื่อก๋วยเตี๋ยวพันล้านค่ะ น่าจะอร่อยอยู่หรอก เพราะว่าเห็นไปออกรายการดังด้วยนะ ร้านก็เพิ่งเปิดใหม่ด้วยค่ะ เมนูก็มีให้เลือกหลายอย่างเลย เลือกไม่ถูกเลยจะเอาแบบไหน น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ คนก็มาลองชิมกันเยอะเลยค่ะ มาดูซิว่าจะอร่อยแค่ไหนไป ใช้มีดไหนหนอ นั่นไงไปหยิบน้ำเปล่ามา
เราต้องเอาเครื่องมือช้อนอะไรไหมอ่ะ
เข้าไปนั่งโต๊ะนนนะ
เออไปไหม
เขาจะจำโต๊ะได้ไหม เดี๋ยวเอามาให้มั้ง เป็นไงบ้างสะพ้าย
รู้สึกเหมือนมันเค็มๆอันนี้ให้ปรุงครั้งแรกเลยนะเนี่ย
อืม
ไอ้จ้ะ
สักยี่สิบเลย
อร่อยไหมครับ
ไป อืม อืมลูกชิ้น
อืมอ้ำ
ไป เกลี้ยงแล้ว ฟาดเกลี้ยงเลย อิ่มไหม
มันเหมือนว่า
เอา
ไม่รู้
อะไรหมดเลย
เป็นไงบ้างครับหมดหมดแล้วยังครับ
หมดแล้ว อร่อย
อร่อยอร่อยมากเลยใช่ไหมครับ
ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านว่าเนื้อตุ๋นพันล้าน
เปิดใหม่บ่
หืม
เปิดใหม่อยู่เก้ากิโล
ใช่ครับ
คำสุดท้ายไป
ไป
ฮะ นู่นไปข้ามตรงนู้น ไปเราไปต่อร้านที่สองกันค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ด แล้วเรายังอิ่มแล้วแหละแต่มันยังอิ่มอยู่ยังค้างคาอยู่นิดนึงจะกินต่อก็โอ้ย เปลี่ยนเป็ดบ้างเนาะ ไปเราจะไปต่อร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันค่ะ นี่ร้านที่เรากินเมื่อกี้นี้ เนื้อตุ๋นพันล้านครัวคุณต๋อยด้วยนะ
พันล้านจริงไหมเนาะ
โน่นนตรง แล้วเราก็จะไปต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกัน ร้าน
ไปกัน
ร้านที่สองที่เรา
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านที่สองนะครับ
เราเหมือนจะไม่อิ่มนะเราก็เลยมาต่อร้านนี้น้อย
ครับ
นี่เป็ดน้อยมีที่จอดหรือเปล่าเนาะร้านเป็ดน้อยนี่แบบว่า หาที่จอดไม่ค่อย หาที่จอดไม่ค่อยได้ ขวางไม่ได้ ร้านนี้
ครับก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็คือรถไอ้จ๋านะครับก็เขาก็กำลังจะจอดแต่ เขายังยังไม่ถอย เยอะ โอเค ใครอ่ะใครอ่ะ ใครอ่ะใครอ่ะ คนนั้นที่จ๋านั่นเอง
ถ่ายแล้วจนน่าเกลียดเลยเนาะไปเนาะไม่พูดถ่าย ไม่แหกไม่ได้เลยเนาะ เซอร์ไพรส์เอาอะไรไม่ผัก
ไม่ผัก
ไม่เผ็ด ไปเอาน้ำไปไปเอาน้ำแข็งตรงนั้นไป
ปกติมันไม่ผักอยู่แล้ว อ่ะโอเค
นั่งรอก๋วยเตี๋ยวกินน้ำแข็งเล่นเล่นรอ ชามที่สองใช่ไหมเนี่ย ร้านที่สองมาดูซิว่ามันจะว้าวไหม ซื้อเกาเหลาร้านนี้แหละให้เจ้า อืมคือคน อ่ะ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุณครับ ก๋วยเตี๋ยวร้านที่สองคือก๋วยเตี๋ยวเป็ดแห้ง เซอร์ไพรส์ไม่มีผัก
ของนี้จ๋ามี
มีน้ำซุปด้วย เอาช้อนมาให้ยายด้วย ช้อนให้ยายด้วย มาชมกันว่าร้านนี้จะเป็นยังไง สู้ร้านเมื่อกี้นี้ได้ไหม พันล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน
ร้านร้าน
อ่ะ เซอร์ไพรส์กิน น้ำซุปด้วย
อืม
ไม่ต้องปรุงเหรอ
อันนี้เป็ดของเขาก็นุ่ม
ใช่ ร้านนี้มันร้านในดวงใจยายอยู่แล้ว
ไอ้พากินไปครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ
โอ้ หลายครั้งแล้ว ไผ่ไม่ต้องปรุงเหรอ ซุปน้ำดิซุปน้ำด้วย
เดี๋ยวชิม
ใครไม่ไหวก็ไปหากินนะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ
อืม
ชิ้นใหญ่ๆ เบิ่มๆเลย
เครื่องของเขาก็นุ่มด้วยเหมือนกัน แล้วก็น้ำซอสของเขาอร่อย
ก็เป็ดเนาะ ไม่ใช่เนื้อ นี่ค่ะ เป็ด เป็นไง เป็ด เป็นไง
อืม
อุ้ย เบ้งๆเลย มากินกัน ร้านนี้ร้านประจำยายเลยนะ ร้านประจำยายกับยายก็ต้องใส่พริก ยายเป็นลูกศิษย์ลีน่าจัง ลีน่าจังจันจา เฮ้ย
ระวังลมด้วยนะ
เบิ้ง
โอ้โหใบไปหมดเลย
เอาน้ำส้มอยู่ไหน เอาน้ำส้มมาใช้ดูด้วย
โอเคครับ
อันนี้ไม่ชอบเปรี้ยว เอาน้ำซุปหยอดหน่อย ให้มัน ให้มันแฉะๆสักหน่อย
อืม
ดีงามไหม
ดี
ดีงามพระรามแปด
อืม
อืม
กินเลย กินเลยกินเลย
ยั่วๆ
เป็นไงบ้างครับ
อืม
Very good ไหม
Very good เส้นเหนียวนุ่ม อืมดูเป็ดก่อน ดูเป็ดก่อน
อือหือ
ไป
อือหือ
อื ม
นุ่มไหม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
อืมอันนี้กลืนอันนี้กลืน
กลืนกลืนกลืนชิมกัน
ไป อืม
เป็นไงบ้าง
อืมอืมอืม
กินเออ อืม อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอ่ะงั้นเราใช้เรากินก่อนนะ อืม อืม อร่อยอ่ะ
เป็นไง
อร่อยอร่อย น้ำซุปจากหนึ่งสองสาม อืม หวานร้อนอร่อย
ให้กี่ดาวให้กี่คะแนน
เก้า อ่ะอันนี้เส้นกับ เป็ด นะ อืม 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 ทั้งสองก็คือนุ่มมากเลยครับ
อืม โอเคนะ
โอเค อร่อยมากเลยครับ
อืมแป้วแมวเกลี้ยงแล้วครับ
อืม
เกลี้ยงแล้วครับไม่เหลือหลอเลยครับ อืมร้านที่สองก็ไม่เหลือหรอ
อันนี้ลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ลีน่าจัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับ ใส่พริกกี่ช้อนนะครับ
สาม
แล้วก็เขาคั่วเองนะเนี่ย
เผ็ดมาก คำสุดท้ายแล้วนะอีกสองคำ
สองคำสองคำ
ทำไป
อึ๊บ
อืม
โอเคคำสุดท้าย อ้ำ สามสองหนึ่งอ้ำ เป็นไงบ้างครับ
เผ็ดมาก อร่อยมาก
<laughs> น้ำซุปแล้วก็น้ำน้ำซอสเขาหวานมากเลยแบบหวานชอบมากเลย หวานหวานแบบโดนใจแล้วก็ไม่ตัดไม่โดนตัดขานะครับ
แน่ใจ
แน่ใจ
เชื่อแล้วว่าอร่อยเกลี้ยงขนาดนี้ ขนาดร้านที่สอง
ดูของตัวเองสิครับ
ร้านที่สองนั่นยังไหวกันอยู่เลย
ร้านนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยร้านนี้ประจำอยู่แล้วเนาะร้านประจำของยายไงมันก็ต้องกินได้อยู่แล้วมันต้องอร่อยอยู่แล้ว ไปยาวไปเลยหนุนดูหมู่บ้านนู้นสวยไหม
สวย
หมู่บ้านนี้เซอร์ไพรส์เกือบจะได้มาซื้อแล้วนะ
มามาเนี่ย
อืมคิดถึงกันน่ะแค่มาเจอกันคืนเดียวเนี่ย
มาเนี่ย โอ้โห ยิ้มมา
เออคิดถึงกันไม่เจอกันแค่คืนเดียวเออ
มาซบไหม
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ซบไหม
โอ้ยน้องเอ๋ยไปคิดถึงพี่ ไป
เราจะเอาอะไร
ขวดไปขาย
เราจะเอาอะไรมา
มาเอามาสิยกมาสิกล่องยกมา
เอาอะไรมามัด
ไม่มัดเอามา
โอ้โห มานะ
ไม่มัดยกมา
มันอาบน้ำหรือมันขี่ขี้แข็ง
ยกมาทีละน้อย
เออ จ๋า จ๋าช่วยด้วย ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เห็นไหม
ไหน
เห็นไหม
เห็นอะไรครับ
นี่ด้วยไพ่นี่ เออไป ไหนดูหาน้ำดู คนขยันอยู่ไหนก็ลำบาก
คนลำบากอยู่ไหนก็ขยัน
คน คนขี้เกียจอยู่ไหนก็สบาย
คนสบายอยู่ไหนก็ขี้เกียจ
ลูกชิ้นไปไหม ไปไหมมามามีมีถามแม่ด้วยโอ้ ไปดีๆระวังมันจะปิดไม่ได้
ถามแม่ด้วยเหรอ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ซิมาไหมมาไหม
เอา ชิ้นมาปิดดีหรือยังไพ่เหมือนไม่ดีเลยอะ ชิ้นไปด้วยเหรอ เขาจะไปขายขวดกันนะ เป็นไงจะได้ตังค์กินไอติมชาไข่มุกแล้วดีไหม
มีหรือเปล่าไม่รู้โอเคครับกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อครับ
เขาไปขายขวดขายกล่องนี่แหละเพื่อจะได้เงินค่าก๋วยเตี๋ยวไง กินหมดเท่าไหร่กี่ร้อยเมื่อกี้นี่
อืมคนละร้อยสามสิบ
ไม่แต่โอ้อีกเท่าไหร่รวมหมดเลยเท่าไหร่ ร้านนั้นเท่าไหร่นะร้อยหกสิบ
ร้อยเจ็ดสิบรวมน้ำ
ร้อยหกสิบร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้อยหกสิบ
อะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้อยหกสิบ
ร้านก๋วยร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้อยหกสิบร้านร้านอะไรนะร้านไอ
เมื่อกี้นี่
เนื้อ
ร้านเนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นก็ร้อยเจ็ดสิบ
เป็นเท่าไหร่สามร้อย สามสิบ
สามร้อยสามเออ
พอแล้วพอก่อน
โอเคครับตอนนี้ก็จะไป เอ่อจะไปจะไปไข่ขวดแล้วก็กล่องนะครับ ใช่ไหมครับพี่จ๋า
ใช่ ไปหารายได้บ้าง ขวดกล่องก็กล่องก็เป็นกล่องที่เราเอฟของนั่นแหละส่วนขวดก็เป็นขวดเครื่องดื่มที่เรากินน้ำปรุงน้ำเปล่าอะไรเราไม่ไปทิ้งไงเราก็มารีไซเคิลขายดีกว่า มันก็ได้ตังค์เนาะ ได้ห้าบาทสิบบาทก็พอได้กินไอติมเนาะก็ดีกว่าทิ้งรู้จัก ทำอะไรให้มันเกิดนี่ไงเกิดประโยชน์ใช่ไหมล่ะ ได้ไอติมแท่งหนึ่งก็ถือว่าดีไปดูซิเรามาดูกันว่าเราจะขายได้กี่บาทเดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับถึงแล้วนะครับ
เรามาดูกัน
เรามาดูกันว่าได้กี่บาท
พอได้ค่าไอติมไหม มีเรียวๆเลยเรียวๆดิบๆก็อยู่หรือเปล่า อยู่กลับมาก่อน ลงไพ่ลงไพ่ลงไปเออลงไปเดี๋ยวยายจะ
ลงเหรอ
แล้วไพ่เราลงไปถ่ายลงไป
มาขายกล่องกับขวดครับ
อันนั้นมัน
สองโลครึ่ง
สองโลครึ่ง โอ้สองโลครึ่ง ทำสิบบาท ไม่หยุดวันอาทิตย์
เพียว
เอาไม่ถ่ายอ่ะ ไปเซเว่นได้ตังค์แล้วครับ ไปเราก็จะไปละลายซับกันอย่างที่เราขายได้เมื่อกี้นี้ เราจะไปละลายซับกันที่เซเว่นอีเลฟเว่นเย็นเย็นเย็นจะได้อะไรหกสิบบาทเราจะได้อะไรบ้างนะ ได้อะไรบ้างนะคนละสามสิบเราจะได้อะไรบ้างนะ หาคุณไปกันแล้วเซเว่น ไป มีหมายืนรอพี่หนึ่งตัว ลูกชิ้นยืนรอพี่เอ๊ะเราจะได้อะไรกับเขาไหมนะเขาไปขายลังขายขวดมาเขาจะได้อะไรมาฝากเราหรือเปล่านะ เอ๊ะ ได้อะไรกับเขาไหมนะไม่น่าจะได้หรอกของหนูมันแพงของลูกชิ้นน่ะมันแพงดูเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ยังยังเลือกไม่เสร็จเลยนะ เลือกไม่เสร็จ มันเลือกอะไรของมันตั้งแต่ คิดหนักเนาะโอ้ สามสิบบาทคิดหนัก โอ้ย เลือกให้ลูกชิ้นบ้างนะพี่สะพ้ายลูกชิ้นก็หิวเหมือนกันนะอยากนั่งรถมาเที่ยวด้วยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราคล้ายๆกันเลย
ไหนดูได้อะไรมาบ้างหกสิบบาทเหลือกี่บาท
ศูนย์บาท
ป้าดใช้เงินเป็นเนาะ ขายของมาได้หกสิบเฮ้ยอย่าเพิ่งแกะไปกินบ้าน
ก็รู้
อ่ะแล้วจะแกะอย่างนี้แล้วมันจะไม่ละลายเหรอไหนดูไหน
นี่ของใครของใครก็ได้เนี่ยเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็นี้ก็เหมือนกัน
สองแท่งเหรอหกสิบ
สองแท่งหกสิบ
โอ้ ไม่เผื่อ
ยายจ๋าจะเอาไหน
โอ้โอ้ยืนดู
เอา ไวโมกับดอก dark choc เอาเอาไหน
เดี๋ยวไปเลือกที่บ้าน
โอเค
โอ้ดูหมา โอ้ไม่ได้อะไรกับเขา วันนี้สองยายหลานก็กินจุใจมากเลยสำหรับเส้นๆนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย